สวัสดีค่ะ ขยันพี่น้องขยัน ลงช่องนั่นขึ้นช่องนี่ ขยันไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย สาวกาฬสินธุ์ขยันมากๆ สวัสดีจ้า พี่น้องสวัสดีจ้า ผมกระเซิงกระเจิงกระเจิง เอาคือสิ <laughs> คือว่าเร็วๆนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดึกๆค่ะ เอาสาวกาฬสินธุ์บรรจง สวัสดีครับ ติดด่านอยู่ครับจ้า ขอบคุณหลายๆบรรจง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายเด้อ พี่เห็นบรรจงไล่อยู่ แต่ว่าไม่ได้เข้าไป เป็นบ้าไล่แล้วบรรจงเอ้ย ลงซองนั่นขึ้นซองนี่ <laughs> พี่สาวกาฬสินธุ์เป็นบ้าไล่สดแล้วบัดนี้ เพราะว่าอันสิทดลองเห็นเขาเจ้าว่าอันไล่ละบัดอันเปิดการมองเห็นพะนะบรรจงไล่สดนี่ขอบคุณหลายๆเด้อสติกเกอร์บรรจงขอบคุณมากมายเนาะที่มาส่งสติกเกอร์ให้พี่พาอู้11คนละบรรจง11ไลค์แล้ว ขอบคุณมากมายเนาะไล่ไล่เด้อว่างก็ขึ้นไล่9 นาที10 นาทีก็ไล่ไปเนี่ย มีคนเขามาเบิ่งตั้ง11คนละบรรจงพี่สาวกาฬสินธุ์ได้ยินเพื่อนบอกมาว่าไลฟ์สดว่าซั่นนั่น22ละไลฟ์สดจะมีไอ้เปิดการมองเห็นมาสั่น YouTube ก็เจ้ากำลังดันมาสั่นหีพยายามไล่เด้อขึ้นมาไล่มาคุยพี่สาวกาฬสินธุ์ก็ลองเบิ่งอีกแล้วนี่ขอบคุณหลายเด้อบรรจง อันนี้ก็22คนละเด้22ผู้ชมแล้วเด้นี่22ท่านผู้ชมแล้วเพิ่งไล่ได้2 นาทีเข้ามา22ละ23ละ23ท่านผู้ชมละขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะอีกไลน์หนึ่งสาวกาฬสินธุ์นั่นขี้ร้ายขี้ร้ายก็ไปตัดไล่ให้สาวกาฬสินธุ์กำลังกินพี่แดง สวัสดีจ้าเอื้อแดง YouTube กำลังเปิดการมองเห็นพะนะ มาจอดเด้อจ้าจักโมงละพี่แดงจักโมงละจักโมงละเนาะทางผุนบ่ายเที่ยงบ่ผุน38แล้วโอ้ยเห็นไหม3 นาทีนี่เข้ามาดูพี่แดงไหว้ๆจากบรรจงขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ 38 แล้ว เปิดการมองเห็นอีหลี วันนี้วันเกิดเจ้าที่ว่าซั่น พี่แดงไว้ๆ วันนี้วันเกิดเจ้าที่ว่าซั่นอ๋อบ่กำลังกินข้าวจ้าจ้าขอบคุณหลายๆเนาะ เนี่ย38 ล้านแล้วกำลังกินข้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่แดง38 คนเข้ามาดูแล้วดูสิ36 38แล้วขึ้นมาเรื่อยๆ 15.48อ๋อบ่าย 3ได้เฮ็ดงานบ่พี่มื้อนี้ได้เฮ็ดงานบ่สาวกาฬสินธุ์ได้ยินนั่นมีคนกระซิบบอกว่าไลฟ์สดเขากำลัง YouTube เขากำลังไอเปิดการมองเห็นว่าซั่นเปิดการมองเห็นอันไลฟ์สดว่าซั่นให้ขึ้นไลฟ์เลยว่าซั่นนั่น42ล่ะป๊าด42แล้ว ขอบคุณนะคะทุกทุกท่าน42คนเข้ามาเบิ่งล่ะมื้อนี้บ่ได้ทำจ้าอ๋อขอบคุณค่ะ ทุกท่าน ขอบคุณหลายเด้อบรรจง เดี๋ยวพี่พาสิไปย้อนหลังให้เด้อ45แล้ว วันนี้วันเกิดพ่อใหญ่เลยหยุดจะโอ้ยพ่อใหญ่พาเกิดเมื่อวานนี่เมื่อวานวันเกิดพาเด้ <laughs> เมื่อวานวันเกิดสาวกาฬสินธุ์ได้พี่แดงมื้อนี้วันเกิดพ่อใหญ่บ่ไล่เลี่ยกัน เห็นไหม54ท่านแล้วโอ้ยเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะ YouTube กำลังเปิดการมองเห็นเนี่ย54ผู้ชมแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะพี่น้องพลังเงียบพลังบวก ส่งแรงเชียร์แรงใจเนาะสาวกาฬสินธุ์โอ้ยดีใจหลายพี่น้องเบิ่งแน่54ท่านเข้ามา โอ้ยว่างก็ขึ้นไลฟ์เลยเนาะขึ้นไลฟ์เสร็จก็ทำปกสวยๆเนาะวันนี้น้องสาวเลยทะลุ250กว่าคนครับ เป็นประวัติการแม่นเพิ่นกำลังเปิดการมองเห็นบรรจงหีฟ้าวขึ้นไลฟ์เลยช่องเฮาสิได้นำหน้าเพิ่นสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังด้วยจ้าจ้าเช่นกันพี่แดงป้า250กว่าประวัติศาสตร์เลยแม่นบ่บรรจงเนี่ยพี่สาวกาฬสินธุ์ซ่องนี่ปกติบ่เกิน4คน5คนนี่ขึ้นมาแล้วนี่จอดแล้วเด้อบัดนี้จ้าจ้าเอื้อยขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ก็59คนล่ะ เพิ่นไล่โดนบ่อันบรรจงน้องสาวเลยไล่โดนบ่เพิ่นเปิดการมองเห็นเด้ขึ้นไล่ดูๆเลยว่างก็ขึ้นเลยบ่เป็นหยังดอกไล่พี่น้องเพิ่นใดเพิ่นว่างก็มาเด้อลางเที่ยเพิ่นก็แชร์ไปให้อันบอกง่ายๆกับ YouTube เพิ่นดัน YouTube ดันไลฟ์สดช่วงเนี้ย เห็นบ่นี่64แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ64 54 64เห็นบ่เพิ่นดันเด้พี่น้องเพิ่นดัน YouTube กำลังเปิดการมองเห็น พี่น้องทุกคนลุกขึ้นมาไลฟ์เด้อ ผู้ใดอยากให้ช่องอันนั้นนะ ทดลองอยู่นี่เห็นบ่ 6 นาทีก็ 50 กว่าคนละพี่น้อง Happy Birthday ว่าซั่น ย้อนหลังนะครับพี่สาวกาฬสินธุ์ ขอให้มีความสุขแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ นะครับ จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เนี่ย 64 คนแล้ว 57 คน ขึ้นๆ ลงๆ แต่ว่าเพิ่นเปิดการมองเห็นอีหลีเด้ เนี่ย ปกติพี่สาวกาฬสินธุ์ไลฟ์ช่องนี้นะ ช่องที่ว่าไอ้สาวกาฬสินธุ์ต่างแดนนี่ ไม่ถึง 10 20 นะ นี่ขึ้นมาเนี่ย เป็น 50 เป็นเนี่ย สาวเลยเนาะ ว่างก็ขึ้นบ่อย บรรจงว่างก็ขึ้นเลยเด้อ ว่างก็ขึ้นบ่อย ขึ้นบ่อยเลย ขึ้นไลฟ์เลย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาคุยนำเนาะ พี่น้องทั้ง 54 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาคุยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็สิเฮ็ดคลิปสั้นลง ลงคลิปสั้น ลงคลิปไลฟ์สด แล้วก็คลิปช็อต แล้วก็คลิป 3 นาที 7 นาที 8 นาทีก็ว่าไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันความรู้สึกสาวกาฬสินธุ์ว่าอันลงหลายนาทีหลาย ลางเทื่ออันพี่ๆ น้องๆ ผู้เพิ่นมาเบิ่งให้น่ะ เพิ่นก็ขี้คร้านเบิ่งจบเนาะ มันยาวโพด เอาพอดีพอดี เอาพองามนี่ล่ะ สำหรับความรู้สึกสาวกาฬสินธุ์คิดเอาเองเด้ เนี่ย นี่ก็ถือว่าเยอะนะ ขึ้นมา 7 นาที 8 นาทีนี่ขึ้นมาถึง 60 กว่าไหม 64 เมื่อกี้นี่ เพิ่งจะไลฟ์ได้ 7 นาที ขึ้นมา 64 คนเลย ดีใจ ขอบคุณหลายเด้อ ยูทูบเบอร์เนาะ ยูทูบเปิดการมองเห็นเนาะ เพิ่นสนับสนุน ผู้ใดขยันไลฟ์ น้องสาวเลยก็ขึ้นไลฟ์คู่กับน้องนี่ละ นี่แหละครับ ตอน 5 โมงแลง คนดูทะลุ 250 บวก โอ้ย ดีใจนำ ดีใจนำ แม่นอยู่ ลางเทื่อก็ขึ้นคุยกันก็ได้ อันบรรจงขึ้นไปแล้วก็คุยกัน คุยที่ว่าลางเทื่อคันเฮามีความรู้ เฮาก็มาแบ่งปันคุยกัน บัดพี่น้องมันก็สิเข้ามาฟังนำจั่งซี้นะ อันนี้เพิ่นก็สิคุยสองคนก็คล้ายๆ ว่าเฮามาสนทนากันจั่งซี้แหม แลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็ให้ความรู้จั่งซี้แหม บัดนี้ยูทูบเพิ่นฮ่างแต่สิดัน คนก็ฮ่างแต่สิเข้ามาเบิ่งดี เฮารู้เกี่ยวกับอันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เฮาก็เอามาแบ่งปัน ก็เอามาคุยกัน ลางเทื่อคุยผู้เดียวมันจักสิคุยหยังจั่งซี้นะ บรรจงขึ้นสองคนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ พี่สาวกาฬสินธุ์ขึ้นบ่ทันได้เป็นสองคนน่ะ เฮาต้องเอาลิงก์ไปวางไว้ไส หมู่จั่งสิเข้ามาหาได้ สมมุติว่าอยากเชิญผู้ใดขึ้นมาเว้านำจั่งซี้ ต้องส่งลิงก์ไปให้เพิ่นบ่ สิได้ถามสาวเลยใหม่อยู่ว่าเฮ็ดจั่งใด พี่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่เคย มีแต่ขึ้นไลฟ์ผู้เดียว อันไลฟ์สองคนนี่บ่เคย ต้องก๊อปเอาลิงก์อยู่หม่องใด บรรจง บรรจงก็แสดงว่าบรรจงก็ฮู้เด้ พี่สาวกาฬสินธุ์เฮ็ดบ่ทันเป็น ก๊อปเอาลิงก์ที่ว่าเฮาไลฟ์สดนี่ไปวางไว้ไส หมู่เพิ่นจั่งสิขึ้นนำเฮาได้ ไปวางในชุมชน หรือว่าส่งไปให้หมู่ทางอัน SMS หรือจั่งใด เอาส่งไปทาง SMS บ่ ก๊อปแล้วเอาก็ส่งไปให้หมู่ซี้บ่ สมมุติว่าเราสิให้ผู้ใดมาขึ้นจั่งซี้ เราก็ส่งไปให้เพิ่นแม่นบ่ ให้เพิ่นตามมาจั่งซี้บ่ คักอยู่เดะเนาะ 250 โอ้ สาวเลยเพิ่นบ่ตื่นเต้นคักบ่ติ ตอน 5 โมงแลงว่าซั่นเพิ่นว่า ตื่นเต้นคักอีหลีเนาะสาวเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ พี่ๆ น้องๆ พลังบวกทุกท่าน แล้วก็ FC เนาะ ทั้งเอื้อยแดงเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่แดงเด้อ ยังเป็นห่วงน้องสาวก็เข้ามาไลฟ์สดยามใดก็เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่เด้อ บางมื้อแลงไปละ นั่งไลฟ์กินข้าวก็มี FC เข้ามาหลายคือกัน เข้ามาบ่แม่น 70 กว่า 80 คือกัน แต่ว่าก็เนาะ ดีใจเดะเนาะ แบบว่าช่วงนี้ขึ้นไลฟ์นี่สิบ่ค่อยอันนั่นหลายอะนะ สิบ่ค่อยเห็นหลาย แต่ว่าเขาเจ้าก็เข้ามาเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องทั้ง 17 ล้านดวงใจนะคะ เข้ามาเนาะ บ่ได้ไปอันวิวงามๆ ไปถ่าย แต่ไปทะเลว่าซั่นก็ไลฟ์ให้เบิ่งนำบ่ได้ เพราะว่าอันเขาเจ้าใส่ชุดอาบน้ำ มันบ่เหมาะสม ทักไปถามน้องสาวเลยนะคะ เพราะผมเป็นคนสอนน้องขึ้นสองคนเองครับ เพราะผมไม่มีหลังบ้าน พี่สาวกาฬสินธุ์ว่าซั่น จ้า จ้า ขอบคุณหลาย ๆ เดี๋ยวสิทักไป อันบรรจงเป็นคนสอนสาวเลยแม่นบ่ จ้า ขอบคุณหลาย ๆ เดี๋ยวพี่สาวกาฬสินธุ์สิอันนั่น สิเขียนไปถามสาวเลยอยู่ดอก ว่าเวลานั้นเฮานัดกัน เฮาสิไปขึ้นบ้านใด เฮาไปซอยกันไลฟ์คุยกัน แล้วก็ให้พี่น้องเขามาทักทายนำจั่งซี้ มันก็เป็นตาม่วนเดะ เป็นการสนทนากันอีกอย่างหนึ่งแหม ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันจั่งซี้ ลางเทื่อเฮามีความรู้หยัง เฮาก็มาแบ่งปัน มานั่งคุยกันสองคนจั่งซี้แหม บรรจง บัดนี้พี่น้อง FC เพิ่นเข้ามา เพิ่นก็มาฟัง เพิ่นก็มาแจมนำเฮาจั่งซี้แหม เพิ่นก็มาคอมเมนต์ข้างล่างจั่งซี้ ก็มาคุยกันจั่งซี้แหม ก็ดีเดะ แต่ว่าพี่สาวกาฬสินธุ์ขึ้นบ่ทันเป็น เดี๋ยวสิไปถามสาวเลย ขอบคุณหลายเด้อบรรจงเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายเด้อบรรจง เห็นบ่ แต่ขึ้นส่ำนี้ก็มี ขึ้นตักปึ๊บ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 ขึ้นมา เฮาก็ เขาเจ้าอยู่นำ 5 นาที 10 นาทีนี่ เฮาก็ได้อันนี้แล้ว เฮาก็ได้ยอดได้นั่นแล้วเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจเนาะ เฮ็ดให้เฮาอยากเฮ็ด YouTube ต่อไปจั่งซี้นะ ลางเทื่อคันไลฟ์บ่มีคนเข้ามาเบิ่งก็บ่อยากขึ้นมาเดะ YouTube เพิ่นก็สิเริ่มนั่นแล้ว เริ่มสนับสนุนแล้วเนาะ เพิ่นว่าบ่ต้องขึ้นโดนดอก ขึ้นเทื่อละ 10 นาที 20 นาที เพิ่นว่า หมู่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ 10 นาที 20 นาทีนี่ก็ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากมายเนาะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ลงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิลงหรือสิขึ้นนี่ พี่น้องเพิ่มมาอีกบ่นี่ เพิ่นสิแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์อีกบ่นี่ อัน YouTube เนี่ย <laughs> เพิ่นสิแชร์ให้คนเข้ามาอีกหลายๆบ่ ลองเบิ่งกันนะ ไลฟ์จักนาทีดี มีความรู้เนาะ สมมุติว่าเรามีความรู้อันดีๆเนาะ เราก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็พูดในไลฟ์สดนี่พี่น้อง ได้ไอเดียดีเด้สาวกาฬสินธุ์ว่า บัดนี้พี่น้องก็เข้ามาหลาย เราก็แบ่งปันความรู้ไปในไลฟ์สดเลยจั่งซี้นะ เนาะ บัดนี้ก็สมมุติว่าเราไลฟ์โดนจั่งซี้ เราก็ตัดเป็นอันนี้เอา ตัดเป็นไฮไลท์เอา แล้วก็ไปลงอีกอันหนึ่ง เที่ยหนึ่งอีกจั่งซี้ ผมเป็นคนที่พาน้องขึ้นแบบสองคนเองครับ มันก็เลยกลายเป็นสองพี่น้องไทยแลนด์ไทยเลยว่าซั่น <laughs> ทักทาย FC ถ้าผมขึ้นไม่เห็นน้องก็ถามหา แม่นก็ต้องขึ้นพร้อมกัน บรรจงก็ต้องขึ้นเที่ยละสองคน สมมุติว่าคันบรรจงสิไลฟ์จั่งซี้ บัดนี้บรรจงก็ให้สาวเลยมาขึ้นนำบรรจง มันสาวเลยสิไลฟ์บรรจงก็ไปขึ้น มันกลายเป็นว่าเฮาสิมี FC เด้บัดนี้บรรจงเฮาสิมี FC มักเฮามักโตสองคนเด้มักบรรจงกับมักสาวเลยเวลาคุยกันจั่งซี้ บัดนี้ FC เพิ่นก็ฮู้แล้วบัดเพิ่นก็สิมาเด้บัดเวลาสาวเลยขึ้นเพิ่นก็ไป เวลาบรรจงขึ้นเพิ่นก็มาจั่งซี้ดีเด้หมู่เจ้าแพ็กทีมกันเฮ็ดดีแล้ว ได้เป็นอันนั้นไปเลยได้เป็นโลโก้ของเฮาไปเลยสองพี่น้องคู่หูดูโอเลยตอนนี้แม่นคุยกันเว้าม่วนเว้ากันมันก็คล้ายๆกับเฮาจัดรายการเว้านัวหัวม่วนคุยกันไปทักกันมาอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะบรรจงบัดนี้พี่น้อง FC เพิ่นเข้ามาเพิ่นม่วนเพิ่นก็มาเป็น FC เฮาเด้บัดนี้เพิ่นก็มาติดตามจั่งซี้นะดีเด้หมู่เจ้าเฮ็ดหมู่เจ้ามาถูกทางแล้วเด้พี่สาวกาฬสินธุ์ว่าไลฟ์คู่กันไปเลยเวลาไลฟ์สดก็ไลฟ์คู่กันไปเลยแต่ว่าต้องจัดเวลาว่าบรรจงสิขึ้นตอนใดสาวเลยสิขึ้นตอนใดจั่งซี้มันจั่งสิได้มีเวลาให้กันจั่งซี้นะจั่งสิได้ไปขึ้นไลฟ์นำกันมันคล้ายๆเราจัดรายการไปเลยเด้กลายเป็นช่องของเราแบบว่าช่องจัดรายการเนี่ยบัดนี้คนเขาเจ้ามักเขาเจ้าก็เข้ามาฟังมาม่วนนำจั่งซี้แหมอีหลีเด้เข้าท่าเข้าท่ากลายเป็นสองอ้ายน้องไทยเลยไปเลยครับแม่นแม่นโอเคเลยถูกต้องเลยจัดคู่กันบัดนี้พี่น้องเพิ่นมักลางเที่ยเรามีแนวดีๆสิ่งดีๆเราก็มาเว้ามาถามกันมาคุยกันจั่งซี้เขาเจ้าก็ได้เข้ามาเบิ่งมาฟังจั่งซี้นะบรรจงก็เฮ็ดให้เข้าท่าเข้าท่าเวลาตอนนี้ลงโตแล้วครับแม่นพี่สาวอั่นกาฬสินธุ์ได้ยินว่านั่นล่ะเด้ผ่านล่ะเด้บรรจงแม่นบ่แสดงความดีใจด้วยเด้อประสบผลสำเร็จไปอีกแล้วขั้นตอนหนึ่งเนาะดีใจนำเด้อดีใจนำดีใจด้วยเนาะดีใจด้วย พี่สาวกาฬสินธุ์ก็ได้ยินนั่นหมู่เพิ่นบอกมาคือกันว่าขึ้นไลฟ์นะว่าซั่นก็แม่นอีหลีนี่พี่สาวกาฬสินธุ์ขึ้นมานี่ FC มาปึ๊บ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 เลยคล้ายๆว่า YouTube เพิ่นอันนี้ให้เฮานะ เพิ่นเปิดการมองเห็นให้เฮานั่นแหม แค่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าหั้นพี่สาวกาฬสินธุ์ไลฟ์ไปได้6นาที7นาทีเข้ามาเต็มเลย เดี๋ยวว่างก็สิขึ้นไลฟ์ดูๆไปแล้วเด้อบรรจงขอบคุณหลายๆเด้อพี่ไลฟ์ส่ำนี้ล่ะ <laughs> ตามกระแสตามกระแส เอาวีโวสวัสดีจ้าสาวกาฬสินธุ์สบายดีสบายดีวันนี้ วันดีๆกอดใจให้ลาแน่ กอดผัวเขาแม่นจ้ะแม่นวีโวขอบคุณหลายๆพี่สาวกาฬสินธุ์กำลังว่าสิลง <laughs> เต้นเต้นลงช่องนั่นขึ้นช่องนี่ คักขนาดได้พี่สาวกาฬสินธุ์นั่นวีโว แชร์พี่สาวกาฬสินธุ์นำแน่เด้อวีโวขอบคุณมากเด้อ กดแชร์นำแน่จ้ากดแชร์นำแน่พี่สาวกาฬสินธุ์สิไปแล้วเด้สิลงฮ้านแล้ว ไลฟ์ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นยังบ่เบื่อ ฮู้แล้วว่าอันไลฟ์บัดนี้มีพี่น้องเข้ามาพี่สาวกาฬสินธุ์ก็สิได้หัวข้อได้ความรู้เข้ามา ถ้าได้ความรู้อิหยังดีก็สิมาแบ่งปันในนี้ล่ะ โอเคโอเคขอบคุณหลายเด้อสู้ๆจ้าขอบคุณจ้าวีโวขอบคุณเนาะ โอเคเนาะบ๊ายบาย